สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราลองทดลองใช้โปรแกรมใหม่นะคะ เลยเอาให้ดูบรรยากาศข้างนอกบ้าน ตอนนี้หนาวมากค่ะ เห็นเกล็ดน้ำแข็งไหมคะ แต่ไม่แน่ใจว่ากี่องศา พอดีได้โปรแกรมใหม่ที่ใช้กับมือถือนะคะ เมื่อกี้เข้าไปในไลฟ์ของน้องคนหนึ่ง แล้วเขาก็บอกมาว่าเขาใช้โปรแกรมอะไร เราก็เลยลองใช้ดู ลองโหลดเข้ามาในมือถือ ก็ดีนะคะ สะดวกดี ลองพิมพ์เข้ามาทักทายได้นะคะ คุยกันได้ค่ะ ยังไม่รู้ว่า ตอนจบนี่จะ จะลิงก์ไปถึง YouTube หรือเปล่า ลองดูสักสิบนาที ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาทักทายกันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองส่งดู ตอนนี้เป็นบรรยากาศนอกบ้านค่ะ ตอนนี้คือสี่โมงครึ่งแล้วนะคะ สี่โมงเย็นนะคะ ยังกับสามทุ่มสี่ทุ่มนั่นนะ ช่วงนี้หน้า หน้าหนาว ช่วงหน้าหนาวนี่ เวลาจะเร็วมาก จะมืดเร็วมาก แล้วตอนกลางคืนก็จะยาวนานกว่าตอนกลางวัน อ้าว <laughs> เจ้ามาแล้วหรือ จุดธูป เอ๊ย ไม่ใช่ <chuckles> ไม่ได้จุดธูป <laughs> ขอบคุณเด้อที่มา <chuckles> ให้กำลังใจ เป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้สบายดีไหมจ๊ะ ตอนนี้ลงโปรแกรมใหม่ ตอนนี้ลองโปรแกรมใหม่ เห็นไหม เห็นไหม เห็นไฟไหมจ๊ะ ตอนนี้ลองโปรแกรมใหม่ เมื่อคือเมื่อกี้นี้เข้าไปดูน้องเขาไลฟ์อยู่คนหนึ่ง ฮั่น สวัสดีครับผม เลิฟหนึ่งด้วยขอบคุณมากนะจ๊ะ ฮั่นครับผม คุ้นๆน่ะ เดี๋ยวต้องตามไปดูไปดู ไม่ต้องห่วง ตามแน่ ตามแน่ เห็นด้วยเรื่องอะไรครับ แชร์ครัวโปรแกรมอะไรครับ เอ่อ <tsk> ชื่ออะไรนะ เดี๋ยว เอ่อ อา จำชื่อไม่ได้อะ A Leap Shot อะไรสักอย่างหนึ่งอะ สวัสดีค่ะ อุ้ม in Sweden ลองโปรแกรมใหม่ เมื่อกี้เข้าไปในห้องน้องเขา แล้วก็ถามเขาว่าเขาใช้โปรแกรมอะไรไลฟ์ผ่านมือถือ ก็เลยอยากจะลองใช้ดูบ้าง ก็เลยเอามาลองดู ก็ยังมีเพื่อนเข้ามาให้กำลังใจนะคะ ฮั่นครับผม ผมติดตามนานแล้วครับ อ้าว จริงเหรอตัวเอง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลองไปดูนะ เดี๋ยว เดี๋ยวตามไปดูค่ะ เดี๋ยวตามไปดู สวัสดีค่ะฮั่น อุ้ม in Sweden นะคะ แล้วแชร์ครัวหายไปไหนอะจ๊ะ มาจอยกันหน่อยแล้วตัวเอง นานแล้วเนี่ยไม่ได้เจอกันมาสังสรรค์กันหน่อยเด้ฮะหืมหายไปนานเพื่อนหายหมดจริงๆ ไม่หายแล้วไม่หายแล้ว คือก็จะไม่ท้อ <chuckles> จะไม่หายแล้วไม่หาย จะพยายามลงคลิปอยู่เรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะยืนอยู่ตรงนี้ประมาณสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในแล้วหนาวว่ะ ตอนนี้หนาวมากเลย ขอบอก หนาวมาก ตอนนี้ก็ประมาณเกือบห้าโมงแล้วนะคิดว่า ดูดูดูความหนาวดูเกล็ดน้ำแข็งนะจ๊ะ นี้แหละเขาเรียกว่าผ่านร้อนผ่านหนาว <chuckles> โอ้ย หนาว เข้าบ้านแล้ว ปิดปิดประตูก่อน ประตูก็เป็นฝ้าเลยเห็นไหมเนี่ย เอ่อ อีช่วงที่น้ำละลายใช่ป่ะ มันร้อนน่ะ แล้วทีนี้น้ำแข็ง พอมันเย็นขึ้นมาน้ำแข็งก็จับตัวกันเป็นฝ้าเลย ยังอยู่นะคะ ท่าน ตอนนี้เพื่อนที่ไทยคงพากันนอนแล้วไหมเนาะ ก็น่าจะประมาณนั้นแหละจ้ะ น่าจะนอนกันแล้วนะ เพราะว่าก็หลายชั่วโมงแล้วนะ เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้ออกไปนิดเดียวเป็นหวัดเลยเห็นไหม เอ้ากำลังจะเปลี่ยนเป็นฟอนต์ ปิดผู้ติดตามระวังเพื่อนมองไม่เห็นงานนะครับ พี่อุ้ม พี่อุ้ม พี่อุ้มเลิฟครับ เฮ้ย ปิดผู้ติดตามหมายความยังว่ายังไงจ๊ะ ปิดผู้ติดตามหมายความว่าไงอ่ะ ปิดอันไหนอ่ะ แชร์ครัวคะ ปิดผู้ติดตามนี่คือปิดผู้ติดตามใครปิดคะ ทำยังไงถึงเราถึงจะกลับมาใช้ โน้ตบุ๊กได้ล่ะทีเนี้ย <laughs> ตอนนี้มันใช้โทรศัพท์อยู่ เรายังไม่ผ่านกฎ เรายังไม่ผ่านกฎผู้ติดตามไม่ขึ้นครับ หมายความว่ายังไงอะ ไม่ขึ้น ก็ยังไม่เข้าใจอ่ะ ยังไม่เก็ตอยู่อ่ะ แชร์ครัว ไหน คุณช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยสิจ๊ะ อ่าฮั่นครับ เดี๋ยวเราจะต้องตามไปดูนะคะ ตามไปแน่นอนค่ะ คุ้นๆอยู่ กินข้าวกันหรือยังคะ มีคนหลุดไปแล้วเนี่ย วันนี้กินข้าวกับอะไรกัน ผู้ติดตามไม่ขึ้น ไม่ขึ้นแบบไหนอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ ก็เราต้องการที่จะผ่านกฎไม่ใช่หรอ ตรงผู้ติดตามไม่ขึ้นจำนวนครับ ช่องของพี่ปิดยอดซับไว้ปิดตรงไหนล่ะคะ อ๋อเหรอ เอาจริงดิ เขาห้ามปิดเหรอ จริงดิ ไม่ ปิด ปิดไม่ให้คนเห็นน่ะ ใช่ป่ะ ใช่นั้นป่ะ ไม่เข้าใจ ไอ้ไอ้ยอดติดตามปิดไว้ไม่ให้คนเห็นแต่แต่ไม่ได้ ถ้าปิดเพื่อนๆจะไม่อยากซับให้ครับอ๋อเข้าใจแล้วโอเคเดี๋ยวจะไปเปิดถ้าอย่างนั้นน่ะ เปิดไว้เลยครับโอเคเอาเหรอมันมีผลด้วยเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ย แต่เมื่อวานนี้ยอดลดไป ผ่านก่อนค่อยทำโอเค โอ้โห เพิ่งรู้นะเนี่ย ผ่านก่อนค่อยทำโอเคเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปเปิดแล้วกันถ้าอย่างนั้นอ่ะ กฎของการแลกซับครับ อะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ ไม่เป็นไรช่างมันปล่อยไว้งั้นก่อน ตรงไหนอะไม่รู้อะไม่เห็นนะ กฎของการแลกซับครับห้ามปิดมันเกี่ยวกันตรงไหนล่ะ เออเดี๋ยวจะไปเปิดถ้าอย่างนั้นน่ะ โอ้ย กฎของการแลกซับกับโอเค ห้ามปิด เกี่ยวไหมเนี่ย <laughs> เป็นไงมั่งช่วงนี้หายไปนานเลยแล้วคุณได้ คุณได้ยูได้ซื้อไอ้นี่หรือยังซื้อไอ้โน้ตบุ๊กอ่ะเห็นบอกว่าโน้ตโน้ตบุ๊กเจ๊งครั้งที่แล้วที่เราคุยกันใช่ไหม อ๋อเออน้องฮั่นสบายดีนะคะฮั่น ทำไงจะเปลี่ยนไปใช้โน้ตบุ๊กได้ยังครับอ๋อนี่ก็ใช้มือถืออยู่ โอเค อ๋อ ใช้คอมครับเอาเหรอ ใช้คอมอันเก่าใช่ป่ะ ใช้คอมอันเก่า ไม่เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้กะกะจะลองโปรแกรมนี้แค่ประมาณสิบนาทีอ่ะขอเปลี่ยนได้ไหมอ่ะขอเปลี่ยนไปใช้โน้ตบุ๊กได้ไหมอ่ะ เพราะไม่แน่ใจโปรแกรมนี้ว่ามันจะลิงก์ถึงหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราปิดโปรแกรมนี้ก่อนได้ไหมคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาไลฟ์กันใหม่ โอเคนะ อ้าวเข้ามาสี่คนแล้วสวัสดีนะคะสำหรับเพื่อนที่เข้ามาใหม่นะคะ แค่แค่ งงว่ะ เค เค โอเค สำหรับเพื่อนที่เข้ามาใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองปิดโปรแกรมนี้สบายดีครับ ที่ผมขึ้นไลฟ์สองทุ่มทุกวัน อ้าวเหรอ เดี๋ยวนะสองทุ่มที่นู่นที่นี่กี่โมงอะเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีแต่สองทุ่มโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดโปรแกรมนี้ก่อนนะคะ แล้วไปใช้โน้ตบุ๊กแทน เพราะว่าไม่แน่ใจโปรแกรมนี้เหมือนกันว่าจะลิงก์ไปถึง YouTube ไหม เราไม่แน่ใจด้วยว่าเราทำถูกหรือเปล่า ไปแล้วหายนะคะ <laughs> ใครหายอะจะหายไปไหน พี่อุ้มส่งอะไรมา อุ้มเดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อนนะ เพราะว่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวมาใหม่